สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวคาบูกันนะครับผม อันนี้เป็นคาบูแดดนะครับเพิ่งเอาออกมาจากโซนิกเลยนะครับผม ก็คาบูแดดนะครับ เราจะเปลี่ยนนะครับ ตอนแรกก็ใช้คาบูแดดอยู่นะครับผม ก็ตอนนี้เราจะเปลี่ยนเป็นคาบูเคเหลี่ยมนะครับ ดูยังไงนะครับคาบูเคเหลี่ยม ดูง่ายๆเนี่ยครับมันก็จะเป็นเหลี่ยมๆนี้แหละ ไม่ยากเลย ดูง่ายๆนี่เห็นไหมมันจะเป็นเหลี่ยมคาบูแดดนี่มันจะเป็นอย่างนี้ กลมๆอย่างนี้ ส่วนคาบูเอ็นโปนะครับ มันก็จะมีไอ้ตรงนี้เป็นอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวถ้าเรามีเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับ มันเคยใส่ไปรอบนึงแล้วเอ็นโปโซนิกคันนี้ นี่ครับผมโซนิกคันนี้เลย แต่ตอนนี้สภาพมันยังดูไม่ได้ <laughs> ช่างเราม้างกาบออกหมดแล้วนี่ครับเราติดสติกเกอร์หมดแล้วนะครับ เมื่อวานนี้นี่ครับสติกเกอร์เราติดใส่กาบหมดแล้วนะครับ สวยเลยสติกเกอร์นี่ครับเราต้องเปลี่ยนหัวเทียนใหม่ด้วยนะครับนี่หัวเทียน เปลี่ยนหัวเทียนใหม่ครับ เพื่อให้การจุดเผาไหม้จุดสตาร์ทได้ดีขึ้น แล้วก็วิ่งได้ดีขึ้นนั่นเองเนี่ยผมก็ต้องเปลี่ยนบ่อยๆหน่อยนะหัวเทียนนี่ครับ นี่หัวเทียนยังไม่เคยใช้งานนะครับ จะเป็นอย่างนี้ครับนี่ เห็นไหมครับ เห็นไหมเนี่ย ไม่โฟกัสเลย นี่ครับ ไม่ไม่ผ่านการใช้งานจะใหม่อย่างนี้นะครับ นี่เลยหัวเทียนใหม่ๆเลยนะครับ เต็งเอารถมาด้วยเด้อ นี่หัวเทียนใหม่นะ เราจะพาไปดูหัวเทียนเก่าไปดูหัวเทียนเก่ากัน จะเดินไปเดินมาหรือ นี่ครับ เรามาดูหัวเทียนเก่ากันนะครับ นี่หัวเทียนเก่า เยอะแยะเลยครับ หัวเทียนเก่า โฟกัสดีเฮ้ย เออ นี่แม้มันจะเก่าๆอย่างเงี้ย นี่ใช้ไปเยอะแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ เก่า สตาร์ทติดยาก ตอนนี้ช่างเขากำลังทำเข็มออกเสร็จแล้ว นี่เข็มมัน นี่ใส่คาบู คาบูเคเหลี่ยมครับโซนิคคันนี้ นี่ครับดูว่าใช้ได้นะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวคลิปต่อไปเป็นท่อโยชิมุระกันนะครับผม เดี๋ยวเราจะใส่ท่อโยชิมุระเดี๋ยวจะมารีวิว ฝากกดติดตามนะครับ จะรีวิวให้ดูท่อโยชิมุระ ท่อในตำนาน คันนี้ก็ยังประมูลขายอยู่นะครับ ใครติดต่อก็ติดต่อมาเอานี่ครับ อันนี้เป็นหางปลานะครับ ขนาดไม่ใช่ของ ของตัวอาร์มตัวนี้นะ ก็ยังแน่นนะครับผม นี่ครับ ช่างไข ไขแน่นมาก ตอนนี้ช่างกำลังโมละ โมคาบูเคเหลี่ยม เป็นไง สภาพพอใช้ได้อยู่ไหม
สลิม ดีบ่เป็นขี้เกลือ
ยังใช้ได้อยู่ใช่ไหม
ใช้ได้อยู่
มันมีไอ้นี้นี่หว่า อุปกรณ์ที่ว่าเปลี่ยนอะไรซ่อมอะไรคาบูนะ
มี
มีอะไรต้องเปลี่ยนไหม สึกหรอ
บ่มีดอกจันนี่บัดนี้
ดอกจันคืออะไร
มาคันตัวนี้
อ้าว
หกเหลี่ยมแบบดอกจัน แต่บ่คันก็บ่เป็นไร
ไม่เหมือนกันใช่ไหม ระบบข้างในอะเคเลียมกับเอ็นปัว
บ่เหมือน ข้อรีเซ็ตกันได้วะ
ไอ้แหวนกระโดดไปนู่นแล้วนะ แน่นไหม
ต้องเอาอันนี้ออก แป๊บบอก
ไอ้ตัวนี้มันมีตัวรัดอยู่แล้ว นี่ไงไขออกแล้วก็รัดเอาการล้างคาบูมีน้ำมันนิดนึง ประมาณร้อยซีซี สองร้อยซีซีก็ได้ นี่ก็จะเอาแป๊บออกนะครับ แป๊บมันติดหนาแน่นเกิน
แก้ว
ใส่ได้แล้ว ระบบไฟนะเราว่าจะไล่ระบบไฟใหม่อยู่ครับเครื่องนี้ นี่แบต แบตตัวนี้เป็นรุ่น แอล ที แซด ห้า เอส แบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์ เอ็ม เอฟ สิบสองโวลต์ สิบสองโวลต์ ห้า ห้า แอมป์ เนื้อ ห้า เอ เอช ขั้วบวกขั้วลบยังใหม่อยู่นะยังไม่สึกหรอเท่าไหร่ ทรงทรงนี้มันหายไปไหนวะ มันมันติดอยู่ฝั่งนี้ฝั่งเดียว ตัวล็อกตัวนี้หายไปไหนเนี่ย อ๋อน่าจะดึงมาเราเราดึงมาทำระบบไฟ อันนี้นะ นี่ครับเรามาดึง เรามาทำตัวนี้นะครับนี่เป็นกล่องไฟนะครับผม อืม ระบบกล่องไฟตัวนี้ ก็ยังใช้ได้อยู่นะ กล่องจิ๋ว จิ๋วแต่แจ๋ว นะ จะลองไล่ ทีละอย่างลองหัวเทียนก่อนนะเราซื้อหัวเทียนมาแล้วนี่ ตัวเปลี่ยนหัวเทียนจะอยู่ตรงนี้ครับของ Sonic อืม เราก็ใช้ บล็อกอะไรก็ได้นะครับใครเอามาเลย ประมาณเบอร์สิบ หกสิบเจ็ดประมาณนี้แหละ นี่ล้างคาโบ
วันที่ว่าวันที่ยี่สิบสี่น่ะไปสมัครบ่ทัน อายุน่ะมันยังได้อยู่ แต่ว่า วันที่เขาให้ลงสมัครน่ะมันหมด หมดเวลาของสมัคร ที่หลังเขา เองสมัครแล้วเราเองโทรไปบอกมัน มันว่าบ่รู้เรื่อง แล้วนี่มาสมัครวันที่ยี่สิบสามจะไปสมัครเบิดเขตวันที่ยี่สิบสี่น่ะรีบไปสมัครซะ ยังบ่ได้ไปเลยนะ
ใครตะบด ฮะ ใคร
จังหวัดอะไรฮะ ลับๆไปเหอะ เฮ้ยน่ารักบ่
รับรับไปเฮ้ยอย่ายิง
เออ ช่วงนี้ของขาดไปซะเลย อันนี้เขาเรียกอะไรไปวะเนี่ย
ชก
โชค
ชกแบบดึง
อ๋อ
ไม่ใช่แบบสาย แต่เราจะใส่แบบสายก็ได้
ใส่แบบสาย ก็ดีเหมือนกันเปิด โชคเวลาสตาร์ท เอาน้ำมันคือรั่ววะ
ใครรู้เจาะขวดเล่น
ล้างคาโบค่อยๆแกะค่อยๆล้างไป เอาน้ำมันเบนซิน